นี่แหละจ้ะเพื่อนๆต้นโหระพาส้มก็เป็นแบบนี้ละจ้ะ ก็ซื้อต้นกล้ามาจากที่ร้านขายต้นไม้ละจ้ะ นี่จ้ะกำลังงามเลย ส้มก็จะตัด ก็จะใช้ใช้กรรไกรตัดจ้ะเขาจะได้ไม่ช้ำ แล้วก็จะ โอ้ยกลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะแล้วก็จะนำไปทำ ห่อหมก ห่อหมกกุ้งกับปูจ้ะกุ้งกับปูไข่ข้น ใส่ในกระทะนะจ๊ะ ส้มก็ทำมาสองสามครั้งแล้ว แต่ ครั้งนี้คงจะอร่อยมากเพราะว่ามีผักโหระพางามๆนะจ๊ะ นี่จ้ะโอ้ ก็ได้เยอะอยู่จ้ะก็แค่นี้ก็คงจะโอเคแล้วล่ะ ขออีกชิ้นหนึ่ง ขออีกเอ่อยอดหนึ่ง เนี่ยจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปจัดการกันเลยจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาทำ ไข่ข้นกุ้งกับ ปูนะจ๊ะไข่ข้นกระทะจ้ะนี่นะจ๊ะ ส้มก็มีพริกหวาน แล้วก็มี พริกแกงเนี่ยจ้ะหนึ่งช้อนโต๊ะก็ที่เห็นเห็นอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนปูนั้นส้มใช้ปู ปูแบบนี้นะจ๊ะปูกระป๋องจ้ะร้าน คนอังกฤษเขาขายกระป๋องนี้อยู่ที่ สามปอนด์เกือบสี่ปอนด์นะจ๊ะก็ประมาณ ไม่ถึงสองร้อยบาทจ้ะเนี่ยจ้ะ เอเขาเรียกอะไรนะ แค่เออ King Fresh อะไรนะ <laughs> อ่านไม่ออกขอโทษจ้ะ Crab Jumbo จ้ะจัมโบ้ใหญ่ เนื้อเนื้อปูใหญ่นะจ๊ะหมายถึง ขอโทษจะอ่านอ่านผิด เนี่ยจ้ะ ก็ ส้มก็ใช้อยู่ที่ ห้าสิบกรัมจ้ะส่วนส่วนกุ้งนั้นก็ใช้กุ้งแช่แข็งจ้ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมจ้ะ แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็ ใบมะกรูดซอยจ้ะแล้วส้มก็จะใส่ครีมนะจ๊ะครีมก็ประมาณสาม สามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะจ๊ะก็ใช้ไข่เป็ดสองฟองนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไป ลุยกันเลยจ้าเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านถือกล้องจ้า ก่อนอื่นส้มก็จะใส่ พริกแกงลงไปนะจ๊ะแล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงจ้ะเกลือป่นนิดนึง นี่จ้ะ แล้วก็ ผงผงคนอแค่ ครึ่งช้อนชาก็พอจ้ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลจ้ะลืมลืมบอกไป มีน้ำตาลด้วยจ้ะ ก็จะใส่น้ำตาล ประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะใส่ลงไป แล้วก็ ใส่ครีมลงไปจ้ะ แทนแทนกะทินะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะก็ใส่ลงไป แล้วก็จะ บี้เลยจ้ะบี้บดบดไปเลย นี่จ้ะ แล้ว แล้วส้มก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำ น้ำสะอาด ไปสัก สองช้อนโต๊ะจ้ะ Can you pour it please? น้ำสะอาดก็ได้มาแล้วนะจ๊ะส้มก็จะใส่ไป สองช้อนโต๊ะจ้ะใส่ลงไป แล้วก็จะจะตอกไข่ใส่จ้ะ ตอกไข่เป็ดใส่ลงไป อืมจ้ะเปลือกก็แข็งมากเลยจ้ะเปลือกไข่เป็ด อืม แล้วก็จะ ตีให้เข้าเข้ากันจ้ะ ตีจนเข้าเข้ากันแล้วก็จะ นำกระทะไปตั้งจ้า ส้มก็ได้ตั้งกระทะแล้วนะจ๊ะวันนี้ใช้เทฟลอนแบบตูดไม่แดงจ้ะ ก็จะใส่น้ำมันก็ ร้อนแล้วจ้ะก็จะใส่น้ำมันไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไป ใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ ใส่กุ้งลงไปโอ้ โห เสียง สุดยอด แล้วก็จะใส่เนื้อปูลงไปจ้ะ เอ่อพ่อพ่อบ้านเขาไม่เขาไม่ทานปลาหมึกนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้ใส่ นี่จ้ะก็ผักไป กุ้งก็สีชมพูสวยดีจังเลยจ้ะ ที่ส้มไม่ใส่เกลือเยอะก็เพราะว่า เนื้อกุ้งก็เค็มอยู่แล้วจ้ะก็ มีรสชาติแล้วก็เนื้อปูก็เค็ม อยู่แล้วนะจ๊ะก็เลยไม่ใส่เยอะ นี่จ้ะ แล้วส้มก็จะใส่อัน โหระพาจ้ะ ใส่ลงไปเลยโหระพา ปลูกเองจ้ะใส่เยอะๆได้เลยสดๆกลิ่นหอมมากๆถ้าของส้มทำส้มก็จะใส่ปลาหมึกนะจ๊ะ อันนี้ทำให้พ่อบ้าน อืมก็ผัดให้ เอ่อใบโหระพา สุกก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยเท แล้วก็ค่อยเทเครื่องแกง ลงไปจ้ะ ใส่ขนาดนี้นะจ๊ะก็จะเท เทไข่ลงไปเลย อืม กลิ่นหอมไม่ต้องพูดถึงจ้ะโอ้ลืมไป ส้มใส่พริกแกงไปด้วยจ้ะไอ้พริกหวานนะจ๊ะ ใส่ลงไปด้วย ที่จริงส้มว่าจะใส่พร้อมกับกุ้งนะจ๊ะแต่ลืม ใส่ขนาดนี้ แล้วก็จะเทนี่ลงไปเลยจ้ะ อืมนี่จ้ะ เทลงไปเลย นี่จ้ะ คนเอ่อเขาก็คนอยู่แล้วนะจ๊ะก็เทแบบนี้ ก็ผักผ่อนไฟลงนะจ๊ะ ผ่อนไฟลง อืม นี่จ้ะก็ พยายาม ให้เขาไหลลงก้นนะจ๊ะพวกไข่ไข่ที่ยังเป็น น้ำอยู่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวส้มจะปิดฝาจ้ะปิดฝาไว้ แต่ก่อนจะปิดฝาส้มก็โรย ใบมะกรูดก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะก็โรยลงไป นี่จ้ะ เพื่อนๆจะใส่ กะทิก็ได้นะจ๊ะแต่วันนี้ส้มสะดวกครีมนะจ๊ะก็ใส่ครีมลงไป อืม พ่อบ้าน ชอบ คงชอบแน่นอนจ้ะเดี๋ยวส้มปิดฝานะจ๊ะเดี๋ยวปิดฝาเดี๋ยว สักห้านาทีมาชมกันจ้า ห้านาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็มาเปิดกันเลยจ้า ทาลานี่แหละจ้ะเพื่อนๆ มามาจ้ามาจัดเสิร์ฟเลยจ้า ข้าวส้มก็อุ่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็จะ เอาใส่ไป ใส่ไปในนี้เลยจ้ะอืม นี่เลยจ้ะก็ได้ขนาดนี้ ติดไหม โอ้นี่จ้ะอืม ข้างข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็เปิดให้เปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ ก็จะแบ่งแบ่งครึ่งนะจ๊ะโอ้ย เป็นแบบนี้ แบ่งแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจะได้ตักได้ง่ายๆนี่จ้ะก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปอีก แล้วก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันจ้ะ ก็ที่เหลือ ที่เหลือค่อยเอิ่มใส่ทีหลังก็ได้จ้ะ ใส่ไปในถาด ใส่ไปในถาดนี้ อืม กลิ่นหอมโหระพามากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ ส้มก็ได้กินด้วย ทีแรกว่าจะทำให้เขา แต่ก็เยอะมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ อืม ไปเลยจ้ะเพื่อนๆจัดการไปให้พ่อบ้านชิมกันเลยจ้า พ่อบ้านจะชิมให้ชมนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ อืม เขากลัวว่าจะเผ็ดนะจ๊ะ จะร้อนจะเผ็ด อืม You like it?
Mm-hmm.
อืม พ่อบ้านชอบจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเอิ่มปูกับกุ้งไข่ข้นกระทะของส้มนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย love love ทุกๆท่านจ้า บ๊ายบาย